อุ้ยตื่นมายามเช้าหนาวหนาสดๆสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน อ่าคลิปวิดีโอนี้เนาะป้าเมาจะให้เบิ่งให้ส้มต่อไปนี้เนาะจะให้เบิ่งให้ส้ม ภาพตอนที่เขาไปตลาดวานนี้ได้ถ่ายคลิปไว้เป็นบางช่วงบางตอนสวัสดและก็ บ่าวแพงหิวงัดกับปุ่นกันอย่างแซ่บเมื่อวาน เอาเป็นบางช่วงป้าเมาก็ถ่ายคลิปไว้จะให้เบิ่งให้ส้มขอขอบคุณขอบคุณผู้ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้มเด้อทุก ทุกคนแล้วก็ทุกกำลังใจ มาติดตามชมตามคลิปเลย
อืม
ทักทายสบายดีพี่น้อง
กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้น
สบายดีเอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
เป็นเห็ดแซ่บขนาดไหมข้า
งัดข้าวปุ้นตอน บุกินบ่ เออมาแล้วบ่ น้ำข้าวปุ้นเพิ่นสิใส่เลือดน้ำได้ก้อนเลือดน้ำได้
แซ่บ
อยู่ในเมือง เออ คุยกับปีโอ้ยสุดยอดแล้ว อย่าบอกนะว่ากินไปกินมาคิดฮอดแม่ครัวเด้อย่าคิดได้อย่าคิดได้
คั่วเห็ดแซ่บ
<laughs> มันสิบอกว่ามันสิยุ่งยากไปกว่านี้ <laughs> มันสิเพิ่มเวียก <laughs> สู้พี่น้อง สู้เวียกแม่ครัวกับปู้ขนาดเลย เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บทุกเทื่อแม่ครัวอยู่บ้านเฮากะ นางคันแม่นซื้อข้าวปุ้นไปลงนะ คันว่าย่ำคาบมื้อแลงนะสามสิบโลบ่อยู่ <laughs> จังนะพอดีมาถามหาตาสวดอีกโอ้ยพอดีสออีก <laughs> เออ
เออ
ปัจฉิวา น่าใช่ข้าวปุ้นเบิดอีกเลยเห็นบ่ข้าวเปียกเมื่อคืน <laughs> หมอบักใหญ่ ที่แท้น่ะบ่ได้แม่นว่ามันเหลือได้แพงมันเหลือในถ้วยเอามาเทไว้ในหม้อไปโง่ไปเปิดเบิ่งหาอีกแล้ว <laughs> กินหยังก็แซ่บ
จักเบิดตอนใดวะ
งานอยู่ในวัดพี่น้องเอ้ยกินหยังก็แซ่บ กับผู้อันมาโมมาทานก็สาธุบุญรักษาเบิดสุขุสุคนเด้อ ทานข้าวน้ำความกินก็ขอให้ร่ำให้รวย แน่นกินแซ่บกินนัวกินอิ่มกินเต็ม กินให้มีเหือมีแห้ง ขอให้ร่ำให้รวยให้มีแต่ความสุขความเจริญเบิดสุขุสุคน แม่ครัวทีมงานบ้านเฮากะให้อยู่ดีมีแห้ง ให้พบแต่ความสุขความเจริญ สู้ขนาด บางคนก็ไปนอนกึ่งดึกในเฮือนครัวก็มี <laughs> บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจักเทื่อแล้ววะ <laughs> นอนพิษบ่อนมันก็เป็นตาหัวได้นะเฮ้ย <laughs> ลมผัดเป่าบานนี่เจ้าเอ้ย
หนาวก็หนาว
หนาวกับหนาวมันบ่แอบปลาล่องได้สิมานอนอีกนะฮันเว้ยจอยบ่ร่วมด้วย <laughs> หอบขึ้นศาลาอีก
นอนอยู่รถน้ำเฮา
บ่ นอนนอนอยู่รถมื้อนั่นนะ
คนนอนอยู่รถน้ำเฮาเฮาไปนอนอยู่บนพวงมาลัยเฮาจะบ่ได้รับบน
<laughs>
คนได้รับสอดนี่มันพวก
โอ้ ปลาล่องแม่ครัว
ว่าเฮาอยากนอกนะมัน
ขู่ค้าผัดบ่มาเลยนี่ที่เจ้า ขู่ค้าผัดบ่มาจ้อย <laughs> โอ้ย
ไผสู่ขาเพิ่น
ปลาอิน <laughs> ผัวเพิ่นบ่สำบายก็เลยขาดขู่ค้า แต่แต่สาวจ่อย สาวจ่อยและจึงน้ำจนดึก แซ่บคักบ่บ่แพง
แถบมาแพงเนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยแม่ค้า แม่ค้ากับฝีมือดี
แซ่บอันนี้
<laughs> แม่ค้าคือบทสดชื่นเนาะจะคือเงานอนนี่ไปออกงานทั้งใดเนาะ <laughs> ว่าจะ <laughs> โอ้
ทำมาเลยอยากนอน
แม่ค้ากับบ่ส่งสดชื่นจะคือนอนบ่อิ่มนี่ อืม คนจ่ายตลาดหลายหลายพี่น้องแตกสวดสวด แตกสวดสวดยำแรง เฟอกับขายบ่ โอ้ขายขายเฟอขายข้าวปุ้น อืมอยากสุดฮ้อนๆก็ต้องเฟอ อยากกินเย็นกับข้าวปุ้น ไม่ค่า ไม่ค่าชาวขายลูกค้ามาจ่ายตลาดแตกสวดๆพี่น้องชาวบ้าน ทั้งบ้านนอกแน่ทั้งในเมืองแน่เขามา ป้าเมาก็อัดคลิปให้เบิ่งยาวๆ <laughs> ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ที่ติดตามกับเบิ่งเขาส้ม มีกำลังใจนำพี่น้องเขาเบิ่งเขาส้มนี่ล่ะ ผู้ใดมา ทักทายสบายดี ได้หยังแต่เช้า สบายดีลูก น้องไปสิไปใส่ โอ้ย บางครั้งอีกได้บ่เอาหน่วยหนึ่งเอาหน่วยหนึ่ง
ของลูกก็มี
เอาหน่วยหนึ่งลูก
คือความอุ่น
อืม เอาบ่ เอาโลดหน่วยหนึ่งมันสิสอ เตรียมอาหารให้ป้านวลลุงจังหัน ต้มจืดพี่น้องต้มจืดแล้วก็มะกล้วยหอม ข้าวเจ้าหอม ถือเบิดเบื่อย โอ้ย มาสิไปเปิดประตูให้ ถือเอาลูกขนมนี่อ้าว พอมาเอามาเด็กพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเลยมีแต่ เห็ดอาหารโลดไป ไป
แต่ว่าคือมันเชื่อเกือบ
โอ้ยบ่ถือดอกใกล้ๆนี่ ให้ไปลงจังหัน โอ้ยคือแต่เนาะ <laughs> จะคือหมีนี่ บายบาย อยู่กับยายอยู่กับยายสองคนน้องสไปาย อึกกระถึกแล้วเนาะหากได้หู้แต่แต่ตื่นมานะ ตื่นมาบ่ได้ห้องได้หายพี่น้องเอ้ยน้องสไปายหูจักควม ยายนวลเอ้ยน้องป้ายตื่นแล้ว ได้ยินเสียงเอิ้นแล้ว ยายนวลน้องป้ายตื่นแล้วไปน้อยตื่นแล้วเด้อภาษาน เออหูจักความน้องหนึ่งคือกัน เด็กหน่อยหูจักความ ชมบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเนาะ ยามเช้านี่กา เตรียมจังหันครูบาในวัดนโมง ใหญ่นี่บ่ได้ออกไป บ่ได้ออกไปงานศพพี่น้องก็เลย ลงจังหันถุงมือ ถือจุปลาเมาแต่ว่าปลาเมาก็บ่ได้เต็มที่ดอกมีแต่เตรียมอาหาร หุงข้าวแล้วก็ให้ปลานวลปลาโทลงพี่น้อง คันซั่นมันก็ เฮ็ดบ่ทัน <coughs> ปลาเมาต้องไปซอยงานศพแล้วกลับมาเดึกง่วงนอนเนาะ มาสี่มาหาทุ่ม สี่ทุ่มหาทุ่มเที่ยงคืนเพื่อสิมา มานอนเพื่อแล้วนะ เพื่อแล้วเฮากับเตรียมอาหารเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็ล้างจานเรียบร้อยจึงได้มานอนช่วงกลางคืนพี่น้องช่วงกลางคืน ช่วงกลางเว้นนะคนหลาย ช่วงหัวแรงนะไหว้พระแล้วก็พังธรรม เทศแล โดยครูบาจอย เทศเรื่องพระเวสสันดร เนาะพระเวสสันดรนาง มัทที บ้านเขาเอิ้นนางมัททีเนาะ หักกับกันที่สิบเมื่อคืนจบกันที่สิบ คลิปวิดีโอนี่กะตั้งแต่เมื่อวานนี่ สิพาเบิ่งพาส้ม รัวๆแต่เมื่อวานนี่ จะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่สุขดีมีความสุขทุกท่านทุกคน สบายดี